มาถึงในช่วงทอล์กกับเธอค่ะ เราจะมารู้จักเธอคนนี้มากยิ่งขึ้น แนะนำตัวหน่อยสิคะว่าชื่อเสียงเรียงนามอะไร
อ่า
ค่ะสวัสดีค่ะ
เออ
ชื่อมิงค่ะ หรือว่าหลายๆคนนะคะจะรู้จักในนามว่าป๊อกกี้มิงค่ะ
โอ้ทำไมต้องป๊อกกี้อ่ะ
อืม เออเออ
ก็คือหลายคนถามเหมือนกันว่าทำไมต้องป๊อกกี้ก็คือว่าตอนเด็กๆอะแต่ก่อนอะคือหนู
เออ
ครับ
ชอบกินช็อกโกแลต
อ๋
แล้วคือชอบกิน
อืม
อ
ป๊อกกี้แล้วคือแบบหนูก็ไม่รู้ว่าจะใช้
อ่า
อ๋อ
ชื่อว่าอะไร
อ่า
อ๋อ
อ่าก็เลยใช้ชื่อว่าป๊อกกี้แล้วก็คือตามด้วยชื่อของตัวเอง
เออ
อ๋อก็เป็น
อ๋ออันนี้เป็น
ใช่
ชื่อ
ชื่อพวกอีเมลด้วยหรือเปล่าเนี่ย
เออชื่อ login เขาเรียกชื่อ login
ใช่ค่ะคือ
จริง
อืม
ตั้งแต่ไฮไฟแล้ว
เหรอ
อืมสมัยไฮไฟ
ใช่แล้วก็ตามมา Facebook อะไรอย่างนี้
อ
เออื
ม
แล้วทำไมทำไมเราบอกว่าหลายคนรู้จัก
อืม
เรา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 มีอะไรเขาถึงรู้จักเราเออ
เออประสบการณ์ทำงานหรือเปล่าอะไรอย่างงี้
อืมอาจจะประสบการณ์ทำงานด้วยแล้วก็เป็นคนเข้ากับคนง่าย
อืม โอ้ยเข้าง่าย
อืม
อ่า
อุ้ยชอบเลย
ไม่หมายถึงพี่ตอนแรกพี่นึกว่าเธอแบบเป็นเน็ตไอดอลอะไรเงี้ย
อ๋อเน็ตไอดอล
แบบมีมีโพสต์ภาพต่างๆมีคน
เฮ้ยเฮ้ย
ไม่
ติดตาม
ใช่
มันก็มีนิดอืม
มีที่ ก็เอาอะอะ
<laughs>
เออคืออะไรคืออะไรมันคืออะไรนะ
อะไรอย่างเงี้ย มันคืออะไรอ่ะ
ก็แบบว่ามันเป็นแบบเกาหลี fever อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
<laughs> อ๋
เออก็เลย
แล้วที่เราจดไว้ตรง
อ
คิโยมิใช่คือว่า
อ๋อ
อืม
แล้วทีนี้เสร็จก็คือแบบหนูก็จะมีแบบตามเพจเยอะคนจะรู้จัก
ครับผม อืม
อ๋อ
พวกตามเพจในเว็บอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อนั่นไง
เอ้ยเฮ้ย
แล้วทีนี้
นั่นไง
เดี๋ยวเราเก็บไปนิดนึง
เสร็จ
เออ
ใช่คือเขาอ่ะก็เลยแบบว่าเออเนี่ยอยากเห็นน้องมิ้งทำบ้างอะไรอย่างเงี้ย
อ
ครับ
เอออยากืเห็นพี่มิ้งทำอะไรอย่างเงี้ยพวกน้องก็
ม อ่
เออ
เลยแบบว่าอ่ะลองทำให้เขาดู
า อ่าอ่าอ่า
ลองลอง sample นิดนึงก่อนได้ไหม
นิดเดียวนะขอแค่ท่อนฮุกเดียว
เราเราทำเราทำได้มันต้องร้องอะไรยังไงบ้าง
ไม่ไอ้ร้องหนูก็ร้องไม่ค่อยถนัดหรอก
อะไรนะ อ่าดนตรีดนตรี
อ่าเอาท่าเอาท่าเยอะ
มันก็ต้องแบบว่าพี่คือแบบว่าความหมายมันจะเหมือนแปลว่าเออแบบเป็นแฟนกันอะไรอย่างเงี้ยเออแล้วก็แบบ
อ๋ออ่าฉันเคยได้ยิน
ๆอ่
ข้อ
ฉันเคยได้
า
หนึ่งนะอะไรอย่างงี้ข้อสองอะไรอย่างงี้
ยิน ข้อนี้อู้จินมา
อ่ะลองลอง
อ่
เออ
ลองลองทำทำ
า
เออเออ
พี่ดูหน่อยทำพี่หน่อยเอาสักเอาสักสองข้อสองข้อเอาข้อหนึ่ง
อ่ะ
อ่าก็อันนี้ข้อหนึ่งก็จะเป็นอย่างนี้
เอาข้อหนึ่ง
เออ
เออ
ค่อยๆไล่ไปข้อสองเราก็จะมีแบบว่าแอปท่าหน่อยเปลี่ยนท่าบ้างอะไรอย่างงี้อัน
อ่า อ่า
อ๋อ
นี้ข้อสามแล้วก็วนนิด
อ่า
อ่า
นึงแล้วก็อย่างงี้อย่าง
มันจบข้อไหนมันจบ
อ๋อ
งี้อะไรอย่างเงี้ย
ข้อไหนมันจบข้อไหน
จบข้อหก
อ
อ่า
ข้อหกก็จะเป็นท่าฮิต
ืม
อ่า
เลยแบบท่าไม่
แล้วแล้ว
อ๋อ
ดูน่ารักข้อหกมันก็จะแบบจุ๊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 บอะไรอย่างเงี้ย
เออ
คือจะมีหกท่าเอาว่าเดี๋ยวช่วงช่วงท้ายๆ
ใช่ค่ะ อืม
เดี๋ยวพี่ลองให้ทำแบบสมบูรณ์หกท่าได้ไหม
ได้ได้
ได้นะเอาเป็นว่าเดี๋ยวรอรอติดตามเดี๋ยวคุยกันก่อน
เอออันนั้นปิดปิดท้ายปิดท้าย อืม
ถามน้องมิ้งก่อนนิสัยใจคอเป็นคนแบบไหนครับผม
ใช
ก็เป็นคนยิ้มง่ายคุยเก่งมาก
่ <laughs> เหมือนพี่เลยอ่ะ
คุยเก่งมากเลยนะ
<laughs>
อันนี้ไม่เรียกยิ้มอันนี้เรียก alert
alert มากติดมาก
<laughs> รู้มาว่าโสด
เออ โสดด้วยเหรอ
อืมโสดค่ะ
อืม โสดแบบนี้ชอบผู้ชายแบบไหน
เออ
ชอบผู้ชายตี๋
ตี
อืมอุ้ย
อืม
ตี
ไม่ได้ละ
แล้วก็มีแบบว่าความคิดสร้างสรรค์แล้วก็แบบ
โอ้โหไม่ได้เลย
เอาใจใส่เราไม่เห็นแก่
แอร์นี่ควรจะซ่อม
อ่า
ตัว
แล้วนะถ้าพี่ซ่อมแล้วพี่จะซ่อมได้ดีมากอะไรนะ
<laughs> จริงเหรอ
อะไรอะไร
ไม่คือแบบว่าไม่เห็นแก่ตัวอะไรอย่างเงี้ยคือ
ไม่แก้ตัว
เออ
ตามใจเราแล้วก็แบบไม่ชอบผู้ชายเจ้าชู้อ่ะ
เออ เฮ้ยแต่เขามีเสน่ห์นะคน
อ๋อเหรอ
อืม
เจ้าชู้น่ะ
ไม่เอา
เออ
ไม่เอาเลยเหรอ
ไม่เอาไม่ชอบไม่ชอบคนเจ้าชู้
แล้วถ้าในโลกนี้มีแต่ผู้ชายเจ้าชู้อ่ะ
ก็ไม่เอา
แกก็คนหนึ่งแกก็ต้องได้คนนั้นไปเหมือนกัน
ฉันไม่ชอบผู้ชาย
เฮ้ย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 มันเริ่มเปิดตัวทุกเทปเว้ยมันเริ่มทยอยเปิดตัวทุกเทปไว้ระวังแล้วกัน
อืม
ไอ้อย่างงี้ถ้าเบื่อแบบว่าไม่ชอบผู้ชายเจ้าชู้
เออ
แล้วถ้าเบื่อตัวเองเจ้าชู้ไหม
ไม่ไม่เจ้าชู้นะคือว่าถ้าตอนที่ยังไม่มีใครคือก็คุยบ้างค่อยๆเลือกคบไงพี่มันก็ต้องเปิดใจแล้วคุยหลายๆคนแต่ว่าถ้าคบใครคือคบคนเดียว
นั่นแน่ อ๋อ อ่า อืมแต่คุย
อืม
อืม
หลายคน
ไม่แต่ก่อนแต่ก่อนแต่ก่อนที่จะไปคบคนเดียวเนี่ยอาจจะมีคุยหลายๆ
ไม่ไม่คุยแล้วอ๋อไม่คุยแล้ว
กับสกรีนนิด
คน
ใช่ก็ต้องดูว่าเออเขาเข้ากับเราได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย
นึง อืม
เออ
เขารับเราได้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
ขออนุญาตถามตอนช่วงสกรีนเนี่ย
อืม อืม
มากสุดกี่คน
โอ้
มากสุดกี่คนเหรอห้าห้าคนห้าหกคนอะไรอย่างเงี้ย
อืมแล้วพวกตอนสแกนอะสแกนกี่คน
โห
เฮ้ย
ไม่ใช่เอ้ย
ไม่ใช่แล้ว
เฮ้ย เคยมีแวะเวียนเข้ามาหาไหมในเมื่อแบบว่านิสัยใจคอที่เราอยากได้สเปคเนี้ย
ใช่สเปคมีบ้างไหมที่แบบตรงอย่างนั้นเลย
ก็ ตรงบ้างไหมก็มีตรงที่แบบว่าเออรูปร่างหน้าตาอะไรเงี้ยแต่นิสัยแรกๆคือคนเราเวลาคบกันเนี่ยมันก็
อ่า
อ่า
ดีอะพี่มันก็แบบใส่หน้ากาก
อ่ะ
เออ
เฮ้ยใจเย็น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 
เข้าหากันอะไรอย่างเงี้ย เออ
เออ
ใจเย็น
แล้วแบบพอคบๆไปอย่างเงี้ยมันเริ่มออกลายไง
อ่า เออ
นี่ออก
อืม
อย่าอย่าเอาเรื่องจริงมาพูดเล่นดิ
ออกลายไงอ่ะ
ไอ้มันก็แบบว่าเจ้าชู้อะไรอย่างเงี้ยตอนแรกก็ไม่มีมีคนเดียวมี
อ่า
อ่า
คนเดียว
ครับผม
พอหลังมาโอ้โห
จับได้ไงจับได้ไงจับได้ไง
แอบซ่อนมาเลยจ้า พี่คือเคล็ดลับอะ
เออ
เออ
แบบ
เออ
เคล็ดลับไง
เออ
จะจะจับได้นะ
เคล็ดลับไง อ่ะทำไมทำไม
ครับ
ส่วนใหญ่เลยผู้ชายโทรศัพท์
ครับ อ่ะแล้วถ้าเบื่อเขาเช็คโทรศัพท์เราเราให้เขาเช็คไหม
ให้เขาเช็คไหมคือถ้าเราคบเขาอยู่ตอนนั้นเราก็ให้เขาเช็คนะ
เราเคยมีไหมแบบว่ามีแบบเกือบเกือบเคยจับได้อะไรเงี้ย
อืม
ก็มีนะ
เคยมีสัก อ้าวเราที่บอกไม่เจ้าชู้ยังไงเนี่ยฮะ
ไม่คือว่าถ้าแบบว่ามันก็มีบ้างนิดหน่อยที่แบบว่าเออบางคนเรารักษาใจเขายังไม่กล้า
ยังไงเนี่ย เล่าเออเออ
อ่ะ
บอกเขาว่าแบบเออเราอะไรอย่างนี้เรา
อ๋อ
อ้าวแต่
อ๋อ
ก็จะแบบ
มันก็ต้องตกลงกันนะ
อย่างนี้
ใช่มันก็ต้องตกลงกัน
อืม
มีวิธีวิธีทางออกไงสมมติเขาจะจับเราได้บ้างอะ
เออ
เขาโทรมาพอดีใช่ไหมสมมติ
อ่า
เออ
อ่ะสมมติคนอื่นเขาโทรมาพอดีหนูก็จะบอกว่า
เรามีทางออกไง อ่า
อุ้ยพี่โทรมาคุยเรื่องงาน
อ
อื
อะไรอย่างงี้อ้าง
ื
ม
เรื่องงานไปก่อนเลยเพราะว่าเรื่องงานมันเป็นเรื่องที่แบบ
ม
อืม
สำคัญอ่ะเออ
อ่าอ่าสำหรับ
อ๋อ
คือเขาก็จะแบบ
น้องเขา
อ๋อ
ปฏิเสธไม่ได้ว่าเอ้ยใคร
เออ
เฮ้ยเอ
โทรมาอะไรอย่างงี้
อ่า
อ
ลายอ่ะคนเนี้ย
อืม ไม่ไม่ได้ไลน์แล้วก็
ใช้ได้เลยลายเลยอ่ะ
เขาแซ่บปะล่ะ
มีวิธีแบบ
เออ
เออปัดไปเ
อ่า
อ๋อก็ถือว่าสมควรนะ
ออ
พอสมควรนะก็ก็ผู้หญิงแหละ
อืม
<chuckles> ใช
ทุกวันนี้โลก่โลกมันเปลี่ยนไปนะฮะหลายๆคนก็เข้ามาอย่างนี้นะ
อ่ะ อีกหนึ่งคำถามแล้วกันหลายๆคนบอกว่าหุยเนี่
ค่ะ
ครับ
ยก็อยากจะรู้จักมากยิ่งขึ้นมีบ้างไหมที่เดี๋ยวเราจะไปทำงานต่อจากนี้ที่ไหนอะไรยังไงไปเจอได้ที่ไหนไหม
ครับ เออมีอัปเดต
อ๋อก็มี
เออ
ไหมช่วงนี้
ค่ะ คือก็เดี๋ยวจะช่วงสงกรานต์นะคะ ก็
เออ
ครับ
จะมีรับงานพริตตี้ค่ะ ก็คือตะเจอได้ตามบูธแถวข้าวสารหรือว่าสีลมอะไรเงี้ยค่ะ
โอ้
แล้วก็มี
อืม
อืม
ตอนนี้คือมีเล่น เอ็ม วี นะคะ
อ่ะเพลง
อืม
ใช่
อะไรเอ่ย
ของใครของใคร
ไม่คือว่าก็แบบไปร่วมเล่น เอ็ม วี กับเขา
อ๋อ
ออกเป็นเอ็กซ์ตร้าอ๋อ
เขาเป็นศิลปินอินเดีย
อ่ะเอะอืมฮะ
อ๋อเป็น
ใช่ ศิลปินอินเดีย
โอ้อีนี่
อินโอ้วิ่งโอ้วิ่งวิ่งกันทั้งวันเลยเนี่ย
ไม่ใช่พี่ช่วยเขาขายโรตี
อ๋อ อ๋อคือในในบทบาทคือเราช่วยขายโรตี
หนูล้อเล่น
อ่ะ
ฉันจะเชื่อเธอสักอย่างได้ไหมเนี่ย
<laughs> ไม่ก็คือว่าเออแบบว่าไปใช่ก็คือว่าไปไปยืนข้างๆเขาเขาก็จะร้องเพลงอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะ บทเป็นไง อ๋อ อีนี่มันก็แจนะก็พร้อม
เราก็ร้องแบบภาษาอังกฤษแล้วก็มีแบบว่าพี่
อ๋อเหรอ
ครับ
ดาจิมมาแบบ featuring ด้วย
อ๋อ
อ๋อนี่คือไปลองติดตามดูได้สุดท้าย
ทิ้งท้ายให้เขารู้หน่อยว่าเราจะมีความเคลื่อนไหวโดยทาง Facebook ให้น้องเขาฝากเลยไหม
ใช
เฮ้ย Facebook เขามีคนติดตามอยู่แล้ว
่
โอ้
ได้ไหม
ติดตามอีกได้
ได้อ่ะบอกไปอยากบอกบอก
อ่าได้ได้บอกบอกหน่อยบอกหน่อยบอกหน่อย
ค่ะชื่อ
ไป
Facebook นะคะ ชื่อว่าป๊อกกี้มิ้งค่ะ
เออ
อืม
อ่า
บ็อกกี้มิงเลย
ใช่ ก็คือว่า
ติดกันเลย
ใช่ แล้วก็จะมีแบบน้องๆทำแฟนเพจให้
ครับ
สามารถติดตามได้
อืม
โอ้ย
ห้า แฟนเพจนะ
วิ
ห้าแฟนเพจเหรอ
คะ ใช
เฮ้ยเธอไม่ธรรมดาแล้วเธอสุดยอดมาก
่ แล้วก็แต่ว่าจะ จะดูเฟซจริงได้
เออ
ดูจากผู้ติดตาม เพราะว่าตอนนี้มีคนแบบก๊อปเยอะมาก
อ่า
แล้วก็ไปหลอกคนอื่นเยอะมาก
นะ
ใช่ ผู้ติดตามดูจากผู้ติดตามเอา เออว่าผู้ติดตามเยอะๆหน่อยอะไรเงี้ย
เฮ้ยเธอ
ก็ใช่ของหนู
เออ อ่าโอเคนะฮะนั่นพอสมควรอินสตาแกรมมีไหม
Instagram มีค่ะชื่อ
อ่า
ป๊อกกี้มิงกี้ค่ะ
อ่ามี
ค่
อืม
กี้มิงกี้เพิ่มเข้าไปอีกหนึ่ง
ะ ใช
เอ่อ
ตัวเข้าไป follow ติดตามได้
อ่า
ได้เลย
เอาว่าเดี๋ยวลาจาก
อืม
Zaa Network ไปก่อนแล้วกันนะครับผมในส่วนนี้นะครับขอบคุณน้องมิ้งอีกทีหนึ่งแล้วกัน
ค่ะ
จ้ะ
ค่ะ
นะขอบคุณ
ค่
ขอบคุณคร
มากครับผมที่วัน
ะ
ับ
นี้มาสนุกกันนะครับ เอาว่าช่วงท้ายอยู่ให้
อะไร
ทำคิโยมิ
เอออะไรหนึ่งสองสามสี่อ่ะนะเออ
อ่าใช่เป็นการส่งท้ายให้คุณผู้ชมนะคะได้นอนหลับฝันดีค่ะแต่ว่าจะติดตามรายการหอหรรษาได้อย่างไรจ๊ะ
ครับ อ่ะ ก็ดูย้อนหลังได้ครับที่ YouTube นะครับพิมพ์คำว่าหอหรรษานะครับมีตั้งแต่เทปแรกยันเทปสุดท้ายเลยนะครับส่วนในเว็บ
ค่ะ ค่ะ ต้อง
เอ็มไทย ดอท คอม ก็เข้าไปดูได้เช่นเดียวกัน Facebook ก็ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช alure fanclub ครับต้องกดถูกใจนะครับพูดคุยกันในนั้นนะครับอยากได้สิ่งใดพูดคุยเลย
ถูกต้อง
อีกหนึ่งช่องทาง Instagram
Instagram นะคะก็เข้าไปได้นะคะ follow กันเยอะๆด้วยนะคะหอหรรษาค่ะ
ครับ
H O R underscore H U N S A ค่ะ
ครับผมนะก็จะมีรูปสาวๆ exclusive นะครับตอนเราถ่ายทำอยู่นะฮะ
ใช่ค่ะ ใช
แล้วเราก็จะอัปเดตตั้งแต่ยังเทปยังไม่ออก
่ อ้าวใช่ค่ะ
ฉันจะฆ่าแก แกมันหลายทีแล้วเอาว่านะครับในส่วนของ Zaa Network ต้องลาไปก่อนต้องน่าเสียดายมากๆเลยแต่ถ้าใครอยากติดตามนะครับส่วนที่เหลือยังมีอยู่ข้างล่างนี้รายละเอียด
โอ้โห
เออนะฮะเข้าไปดูเข้าไปติดตามได้นะครับผมอันว่าวันนี้ลาไปก่อนเราสามคนนะครับขอบคุณมาก
อืม ค่ะ
ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะบ๊ายบายไปกลับบ้านได้แล้วให้น้อง
กลับไหนอยู่นี่แหละ
끼끼 귀요미 끼끼 귀요미. 초코머핀 한 조각 시켜놓고 고소한 우유 한 잔을 기다려요. 오빠하고 나하고 꼭 마주 앉아서 서로 손바닥 위에 예쁜 낙서를 하죠. 한눈 팔지마 누가 뭐래도 내꺼 내꺼 다른 여자랑 말도 섞지마 난 니꺼 난 니꺼 새끼손가락 걸고 꼭 약속해줘요. 절대 나 혼자 내버려 두지 않기로. 예! 일 더하기 일은 귀요미, 이 더하기 이는 귀요미, 삼 더하기 삼은 귀요미, 끼끼 귀요미, 끼끼 귀요미, 사 더하기 사도 귀요미, 오 더하기 오도 귀요미, 육 더하기 육은 귀요미, 난 귀요미. 한눈 팔지마 누가 뭐래도 내꺼 내꺼 다 른 여자랑 말도 섞지만 난
ก็วันนี้นะคะมาออกรายการหอหรรษาสนุกมากเลยค่ะ แล้วก็พิธีกรก็เป็นกันเองทีมงานก็เป็นกันเองค่ะ สนุกมากแล้วก็โกะด้วยค่ะ หรือของในห้องหนูเต็มไปหมดเลยค่ะ พิธีกรชายก็สนุกค่ะ พี่เขาเฮฮาค่ะ แล้วก็รั่วด้วย พี่เขาโกะมากเลยค่ะ น่ารักด้วยสวยด้วย สวยกว่าที่ถ่ายตั้งเยอะแน่ค่ะฝากผลงานด้วยนะคะ ตอนนี้ค่ะก็ไปสามารถติดตามได้ที่นะคะ Facebook ค่ะ ชื่อป๊อกกี้มิงมิงนะคะ แล้วก็มีแฟนเพจค่ะ น้องๆทำให้นะคะ ห้า เพจค่ะ แล้วก็ฝากกดไลค์นะคะ กดคลิกให้ด้วยนะจ๊ะ แล้วก็มีเอ่อของหอหรรษาด้วยนะคะ ฝากไปกดไลค์แฟนเพจกันด้วยนะคะ สามารถติดตามอัปเดตผลงานใน Facebook แล้วก็ Instagram ค่ะ ใน Socialcam ก็มีนะคะ ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะคะ